กันหรือยังครับ ขอเสียงหน่อย นะครับ มาแล้วนะครับ อัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับ รถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ วันนี้นะครับมาจัดโปรโมชั่นกันนะครับ มีทั้งคันที่อยู่นะครับ แล้วก็คันที่ไปจากคลิปที่แล้วนะครับ ใครไม่ดูคลิปนี้นะครับ ถือว่าพลาดสำหรับใครที่มองหารถไถมือสองทั้งคูโบต้ายันม่านะครับ วันนี้ราคาเริ่มต้นนะครับสำหรับยันม่าวางดาวที่ 34,000นะครับ แล้วก็รถไถนะครับคูโบต้านะครับต่างๆเนี่ยจะขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสมาคันแรกนะครับช้างศึกอีดิชั่นครับเพิ่งเก็บงานเสร็จมามือกล้องมานะครับ ตัวนี้ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับรถ 1,800 ชั่วโมงเบิ้ลหน่อยเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลถอยไปเลยนะครับคันนี้ราคาเพียง 389,000 บาทนะครับ จะได้ด้านหน้านะครับ พร้อมกับผานพวนนะครับ อุปกรณ์จะได้ 2 ชิ้นครบพร้อมนะครับ ตัวนี้จัดส่งฟรี 300 กมนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ วันนี้อยู่กับพี่นาทีครับ โอเค มาคันที่ 2 ครับยันมานะครับ EF 393T ครับ ตัวนี้นะครับตัวรถพร้อมกับหางตัดหญ้านะครับ ตัวรถพร้อมกับหางตัดหญ้าใหม่นะครับ ราคาวันนี้จัดโปรจากที่ลงคลิปตัดหญ้าไปนะครับ มัน 269 วันนี้เอาไปที่ 265,000 ไปครับ8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยนะครับ เป็นรถจดทะเบียนปี 2561 นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ มานะครับนี่พี่เบียร์กำลังไปครับ ปึ๊บ 265,000 นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ B2740S นะครับ 27 แรงม้านะครับ 3 สูบนะครับตัวรถตัวเปล่านะครับโครงอ่อนอ้อยพร้อมหางตัดหญ้านะครับ 902 ชั่วโมงการทำงานนะครับ 295,000 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเอาตัวเปล่าๆนะครับ ก็ 270,000 ถ้วนไปครับ ยกถอยหลังครับถอยหลังถอยหลัง9 เกียร์เดินหน้านะครับ 3 เกียร์ถอยหลังนะครับ มาสวยๆนะครับ สวยๆราคาเบาๆราคาประหยัดงบประหยัดนะครับ ตัวนี้นะครับ มีใบซื้อขายให้นะครับสำหรับใครที่หารถราคาย่อมๆนะครับ เป็นรถไว้ไถไว้ไปตัดหญ้านะครับ ไปดันไปลุยสวนนะครับ ตัวนี้เอาไปที่ 185,000 พอนะครับ 185,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบไปครับช่างรับครับ เป็นเครื่องยนต์3สูบ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เป็น 34 แรงม้ามาครับมาอีกหนึ่งคันครับคูโบต้านะครับ L3208 ST พี่อยากให้มือกล้องบนๆใกล้ๆดูนะครับตรงนี้นะครับ จะได้ด้านหน้าพร้อมกับหางบุกเบิกนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 269,000 บาทนะครับ 269,000 ไปครับ ตัวนี้เช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เก็บจุดรั่วซึมให้เรียบร้อยนะครับ เป็น 3208 ST นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 3 สูบนะครับ Direct Injection ครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นเกียร์คอนะครับ เกียร์ shuttle เข้าข้างพวงมาลัยนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ 36 แรงม้านะครับ ผมทำเป็น 2 อย่างนะครับ ก็คือตัวนี้จะได้หางตัดหญ้าใหม่นะครับนะ1เมตร20แล้วก็เช็คสภาพให้พร้อมใช้ยางหน้าใหม่1คู่นะครับคันนี้ 2,556 ชั่วโมงการทำงานนะครับรถปี 54 คันนี้เอาไปเพียง 285,000 บาทพอไปครับพี่ไหม 36 DT นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด3สูบนะครับ Direct Injection ครับ2เพลานะครับ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อครับระบบเป็น8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยมาอีกหนึ่งคันครับท่อลั่นครับท่อลั่นเดินหอบเหรอ นี่ให้ดูควันครับคันนี้ใช้งานอยู่ที่ 2,137 ชั่วโมงการทำงานยางใหม่ทั้ง4เส้นนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ เอาเดินหอบคนขับเดินหอบให้ดูนะครับเอาไปที่ 280,000ถ้วนไปเลยครับ สวยๆนะครับสำหรับ36แรงนะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด3สูบไดเรกนะครับใครที่สนใจอยากสั่งจองนะครับมีมัดจำเพียง 10,000 บาทเท่านั้นนะครับส่วนที่เหลือเก็บตังปลายทางนะครับส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางนะครับ ติดเล่นตลอดเลยเห็นไหม เนี่ยครับพอดีเอาหางขึ้นสุดนะครับเอาหางขึ้นเยอะเกินไปมันก็เลยยกใบมีดไม่ขึ้นนะครับมันต้องเอาหางลงนิดนึงมันเกินดับมานะครับมาดูยันม่า39แรงม้านะครับ SC ครับตัวนี้นะครับนัดบอกเลยว่ารถสวยมากนะครับยางเดิมนะครับยางเดิมทั้ง4เส้นเลยนะครับตัวนี้ใช้งาน273ไม่รู้ว่าใครจะเชื่อไม่เชื่อแต่ผมก็ไม่เชื่อเพราะผมได้รถสภาพนี้มานะครับดูจากสภาพสายตาน่าจะประมาณ 2,000 กว่าชั่วโมงนะครับยางโอตานิหน้านะครับยางดันหลอบหลังนะครับคันนี้ 265,000 ครับเช็คสภาพให้พร้อมใช้ไปครับ เบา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 เดี๋ยวดินผู้เบิร์ดลูกเบาเบา 265,000 ครับมือกล้องตามคันที่น้องยังขับอยู่อย่าเพิ่งมาเปลี่ยนกันใหม่ครับถ้ายังไม่ได้เปลี่ยนคันใหม่ ได้2ชิ้นนะครับ2ชิ้นหน้าหลังเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับมาอีกหนึ่งคันครับ มา คันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาถึงเมื่อเช้านี้นะครับเพิ่ง import ลงนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเช็คสภาพให้มี2ราคา2 step เอาตามสภาพนี้ก่อนนะครับ L4018 ST นะครับเอาไปที่ 379,000 นะครับมาพี่เบียร์ครับ เป็นรถจดทะเบียนปี 2564 นะครับตัวนี้เป็น ST นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด3สูบแล้วนะครับ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับตัวนี้ได้รถมาสวยๆเกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการนะครับไว้ใช้งานนะครับ 369,000 นะครับมาหรือว่าอยากได้ตัวแบบเต็มร้อยนะครับเต็มร้อยตัวนี้ได้ชุดใบดันใหม่นะครับได้หางใหม่ด้วยนะครับคันนี้เอาไปที่ราคาเพียง 429,000 ไปครับช่างยามครับ เดิมทุกจุดนะครับเพิ่มเติมคือชุดใบมีดใหม่นะครับแล้วก็ได้เป็นหางพวนใหม่ด้วยนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นคูโบต้า 40 แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 3สูบนะครับ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อครับมามือกล้องเดินถัดมาทางนี้ครับเดินถัดมาทางนี้ขยับช่องไฟให้เพื่อนด้วยนะครับ 1,445 ชั่วโมงการทำงานนะครับกับอิเซกินะครับ NT 542 Turbo นะครับขนาด 42 แรงม้า 3 สูบ 2 เพลา 4 wheel ครับได้หางใหม่ 320,000 ไปครับช่างล่ำครับ รถคันนี้สวยเดิมมากนะครับใครที่อยากได้รถสภาพดีๆพร้อมใช้ไว้ใช้งานนะครับตัวนี้ถือว่ากิ๊บๆเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์3สูบเทอร์โบ direct นะครับรุ่นนี้จะเป็นอิเซกินะครับขนาด 42 แรงม้านะครับ 42 แรงม้า 320,000 นะครับมา L4508 DT นะครับนี่ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นครับเช็คร้อยเก็บงานให้ใหม่พร้อมกับหางตัดหญ้าใหม่ครับเอาไปเพียง 265,000 ครับใครที่ดูคลิปนะครับราคานั้นมันจะสูงไปนะครับเราปรับราคาลงมาไปครับ ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 50 นะครับเป็นรถจดทะเบียนปี 50 เช็คสภาพเก็บงานเก็บจุดรั่วซึมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้นะครับได้สภาพไปนะครับบอกเลยว่าสภาพเหมือนรถใหม่นะครับเก็บงานให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้เป็นรถไถ 45 แรงม้านะครับ 265,000 นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบพร้อมนะครับ มาดูอีกหนึ่งคันครับ L4708 นะครับเป็นตัว SP นะครับเรามีสองรุ่นนะครับมีทั้ง SP ทั้ง DT นะครับตัว DT อยู่ด้านหลังนะครับรอก่อนช่างยันเอาตัว DT มารอเลยนะครับมาดู L4708 SP ก่อนนะครับตัวนี้ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ 1,904 ชั่วโมงการทำงานนะครับอุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นนะครับคันนี้เอาไปที่ 400,000 เอาไปที่ 399 พอนะครับ 399,000 นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับเป็นรถจดทะเบียนปี 57 ไปครับ4 สูบนะครับรุ่นนี้เป็น4สูบแล้วนะครับเป็นรุ่นที่นิยมใช้นะครับก็คือเก็บงานเช็คสภาพให้ใหม่นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ใหม่นะครับรุ่นนี้นะครับถือว่าสวยๆพร้อมใช้งานเลยนะครับมาอีกหนึ่งคันครับจอดตรงนั้นเลยนะครับนี่มาแล้วนะครับ เมื่อกี้เป็นเสาเหลี่ยมนะครับตัวนี้จะเป็นเสากลมนะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด4สูบไดเรกนะครับ หน้ากากได้พร้อมท่อซิ่งได้พร้อมเช็คสภาพให้พร้อมใช้นะครับยางน้ำมันเครื่องของเหลวใหม่ทั้งหมดนะครับตัวนี้เอาไปที่ 385,000 ครับไปเลย ได้2ชิ้นนะครับมีหางด้วยนะครับเป็นเกียร์ Synchromesh Shuttle นะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับมาดู L40 ครับ40 DT นะครับอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ นะครับเดี๋ยว50รอก่อนนะครับL40 ยังไม่หมดครับ40ยังไม่หมดคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะครับเป็นตัว DT นะครับผมขายตามสภาพก่อนเอาไปที่ 349,000 นะครับเอาไปที่ 339,000 พอคันนี้จัดโปรนะครับรถสวยๆเลยใครอยากได้เนี่ยสภาพพร้อมใช้สีเดิมๆเลยก่อนเก็บงานนะครับก่อนเช็คสภาพไปเลยครับพี่เบียร์ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นปี 62 นะครับปี 62 นะครับเล่มชุดโอนพร้อมพอดีรถเพิ่งเข้าครับ อีกหนึ่งคันครับอีกหนึ่งคันนะครับตรงไปก่อนตรงไปก่อนตรงไปก่อน คันนี้เป็น L4018 SP เช่นกันครับ รถคันนี้เราเช็คสภาพให้ใหม่เอาไปที่ 389,000 ครับตัวนี้เป็น SP รถปี 6364 ครับไปครับ มาดู L45 ครับมารุ่น L45 พี่ไหม L45 อีกคันหนึ่งขยับ L45 มาก่อน TT 3.50 รุ่นใหญ่จอดก่อนเลยครับแล้วก็จะเป็น 50 แล้วนะครับมาดู 45 แรงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะครับ เดิมๆตามสภาพนะครับ 229,000 นะครับตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนแผ่นหลังคาให้นะครับรถเครื่องเกียร์ดีนะครับ ท่อไอเสียแบบป๊อปอายนะครับเดี๋ยวเราใส่ท่อให้ ไปมือกล้องเหยียบออกครับเดี๋ยวรถจะไปแล้วนะครับ 229,000 นะครับตัวนี้เป็น L4508 DT นะครับด้านหน้าพร้อมกับหางนะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด4สูบนะครับ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อครับ มือกล้องเดี๋ยวเดินมานี่ก่อนนะครับมา45มาวิ่งเข้ามาครับ <coughs> จอดรอก่อนก็ได้ <coughs> มาอีกหนึ่งคันครับ45วันนี้นะครับในคลิปนี้มี3คันนะครับทั้งหมดนะครับ พี่หมายไปนู่นก็ได้นะเดินหน้าแล้วถอยเข้าก็ได้จอดจอดก่อนจอดก่อนจอดก่อนจอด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  <laughs> คอยบอกว่าให้บ่ต้องไปวนน้ำเขาเจ้าเดินนาแล้วกัน <laughs> อันนี้นะครับเอาไปที่ เอาเท่าไหร่ดีเนาะ 209,000 บาทนะครับไม่มีหาง 209,000 บาทเป็น L4508 DT นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด4สูบ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับเครื่องเกียร์ดีนะตัวนี้นะครับเดิมๆตามสภาพหลังคามีแตกหรือใครที่ต้องการเก็บงานเช็คสภาพยางใหม่ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่เนี่ยคันนี้ผมคิดที่แค่245นะครับไปเลย45แรงม้าครับ 209,000 บาทนะครับมาดูอีกหนึ่งคัน มาครับมาครับ <coughs> จับเข้ามาในเต็นท์กันแล้วนะครับ L5018 SP นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด4สูบนะครับ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อตัวนี้เป็น SP Kit นะครับรถจดทะเบียนปี65นะครับไปเลยพี่เปิ้ลนะครับคันนี้เอาไปที่ราคาเพียงนะครับ 490,000 บาทถ้วนนะครับ 490,000 บาทถ้วนไปเลยครับไม่ต้องจอดโดนไปเลยครับ <laughs> วันนี้พี่เปิ้ลหยุดงานนะครับแต่ว่าก็อยู่บ้านตรงข้ามกันก็ได้ประกาศให้ต้องมาช่วยกันไลฟ์สดก่อนนะครับมาอัปเดตรถให้ลูกค้าได้ชมกันก่อนนะครับมา 5018 DT 1คันครับยังอยู่นะครับคันนี้ปรับราคาลงเหลือ 420,000 นะครับได้ด้านหน้าได้หางพร้อมอุปกรณ์2ชิ้นครับเป็นรถปี 60 ครับไปครับ ตัวนี้ยางหน้าใหม่นะครับแล้วก็เช็คโดยมวลโดยรวมเนี่ยเราเช็คให้เรียบร้อยนะครับถือว่าสภาพรถสวยพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็พร้อมลุยเลยนะครับรุ่นนี้เป็น L5018DT นะครับเล่มทะเบียนปี 50 นะครับมา 5018DT นะครับเช็คร้อยอยู่กับน้องนาทีครับใครอยากได้สวยๆนะครับมาเป็นคันนี้เลยนะครับ ยางใหม่4เส้นเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับตัวนี้เอาไปที่ 445,000 บาทนะครับน้องนาทีบอกว่าดูที่แผงคอครับแผงคอจะเป็น 5228 นะครับหางคอเป็น 5228 ซึ่งเราเอามาผสมกับ 5018 นะครับก็น่าจะเป็น 5108 หรือเปล่านะครับอ่ะไปเลยครับ <laughs> เครื่องยนต์เป็น4สูบนะครับเหมือนเดิมนะครับรถปี 60 เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับได้อุปกรณ์2ชิ้นครบนะครับคันนี้ราคาที่ 445,000 บาทนะครับ 445,000 บาทครบคุ้มนะครับ มาดู L5018 SP นะครับอีกหนึ่งคันครับคันนี้ 480,000 นะครับ 480,000 ปรับราคาลดลงนะครับลดราคาลงนะครับตัวนี้ยางหน้าใหม่ด้วย1คู่นะครับรถ800กว่าชั่วโมงไปเลย ระวังเสานะครับระวังเสา เอาเสาไว้นะครับ เดี๋ยวให้โยก รถคันนั้นก็ไม่เข้าคือจอดกลางทางเด้อ 480,000 นะครับ 480,000 เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบพร้อมนะครับครบพร้อมนะครับสวยๆเลยนะครับมาซีรีส์ MU ครับซีรีส์ MU นะครับเป็น MU 4902B นะครับขนาด49แรงม้าแล้วนะครับคันนี้นะครับให้ราคาพิเศษเลยไม่มีหางนะครับเอาไปเพียง 470,000 บาทนะครับ 470,000 บาท 1,800 ชั่วโมงนะครับ mark เดิมนะครับ mark เดิมตัวนี้ mark เดิม QC เดิมนะครับ mark เดิม QC เดิมรถสวยมากนะครับรุ่นนี้เป็น MU 4902ไปครับ ออกได้ไหมเอ้า โอ้โห ไม่โดนครับไม่โดนเกือบโดนเสา เขาบอกว่าเล็งมาแล้ว มาอีกหนึ่งคันครับ MU 49ยังมีให้เลือกอีกหนึ่งคันนะครับ MU 4902B ตัวนี้มีทางกันปาล์มให้พร้อมนะครับสำหรับพี่น้องโซนทางใต้นะครับอยากได้ไว้ใช้งานนะครับตัวนี้สวยเลยนะครับไม่มีหางเช่นกันนะครับ 465,000 นะครับ 465,000 เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับเป็นรถปี 63 ไปครับ ชมกันต่อครับ กำลังโยก กำลังโยก มาดู M5000 ครับ50แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ2เพลา4วิวขับเคลื่อน4ล้อครับ เอาจอดเป็นขั้นที่2ก็ได้หรือให้ล่ำถอยให้ก็ได้อะมา M5000 ครับตัวนี้นะครับ มันมี2คันนะคันนี้ยางหลังไม่ใช่เป็นยางใหม่นะครับยางประมาณ 70% แล้วก็ยางหน้าประมาณ 80% นะครับคันนี้เอาไปราคาพิเศษเพียง 320,000 นะครับรถปี 50 เล่มชุดโอนพร้อมไปครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด4สูบนะครับ50แรงม้านะครับ2เพลา 4 wheel ครับ รถถือว่าเก็บงานนะครับบิ้วปรับสภาพให้สวยเลยนะครับมาดูอีกหนึ่งคันครับ M5000 นะครับเครื่องยนต์เป็น4สูบนะครับ2เพลา4 wheel เช่นกันครับยางใหม่ทั้ง4เส้นนะครับเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่นะครับคันนี้330,000เมื่อกี้320,000นะคันนี้330,000นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับไปเลย ระวังต่ำกัน สวยๆนะครับตัวแรงก็ถือว่า เป็นรถในตำนานนะครับเป็นรถที่ใช้ดีใช้ทนนะครับถึกทนมือนะครับใครที่อยากซื้อไปไว้ใช้ที่สวนแล้วงบไม่เยอะเท่าไหร่เนี่ยแนะนำเป็น M5000 นะครับ50แรงม้า330,000มาในรุ่น M แล้วนะครับซีรีส์ M MU 5702B นะครับคันนี้ผมกล้าการันตีว่า รถใหม่ที่สุดในร้านนะครับรถใหม่ที่สุดในร้านนะครับเป็นรถปี64นะครับ QC เดิมทุกจุดนะครับเปลี่ยนแค่ยางหน้าใหม่นะครับ595,000 บาทเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อม 1,800 ชั่วโมงนะครับพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวถ้าอยากได้ไว้ใช้งานคันนี้ถือว่าสวยเลยนะครับไปนาทีโลก เบิงนะพี่น้องเบิงรถเข้าจอดอ้อมล้านละเบิงนะครับอ้อมล้านแล้วนะครับ วันนี้คลิปนี้ได้เป็น2แถวนะครับ มานะครับ M7040 นะครับ70แรงม้า4สูบ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อครับ ตัวนี้นะครับระบบก็จะเป็น8เกียร์เดินหน้านะครับ8เกียร์ถอยหลังนะครับเป็นรถจดทะเบียนปี54ครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับอ่ะไปครับไป เอาไปที่470,000ครับวันนี้จัดโปรเอาไปที่470,000นะครับ470,000นะครับ M7040 ปี54นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบพร้อมนะครับ มาดูพี่ใหญ่บิ๊กเบิ้มนะครับอย่าลืมอีกหนึ่งคันนะครับมาดูพี่ใหญ่บิ๊กเบิ้มกันบ้างนะครับคูโบต้านะครับ M8540 นะครับพี่เบียร์เบิ้ลหน่อยแตะคันเร่งได้ไหม ไล่ระบบน้ำมันให้แล้วนะครับหลังจากไล่ที่แล้วเราติดลูกค้าไว้นะครับมันกระพือมันสะดุดนะครับช่างเราเช็คให้เรียบร้อยเก็บงานปรับสภาพเก็บสีให้แล้วนะครับเอาไปที่400,000เอ้ยไม่ใช่สิ569,000 บาท <coughs> ไปเลยนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ torque นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด4สูบเทอร์โบนะครับ85แรงม้านะครับ2เพลา4 wheel นะครับสวยๆเลยนะครับ85แรงม้ามามือกล้องเดินกลับมาครับขอเครื่องอัดฟางข้างหลังได้ไหมเครื่องอัดฟางอยู่ตรงนี้นะครับเครื่องอัดฟางนะครับขายจัดโปรไปนะครับ อันนี้เอาไปเครื่องอัดฟาง HB 130พัทนะครับ150,000 บาทนะครับ150,000 บาทนะครับอ่ะเรามาดูรถไถกันต่อรถเกี่ยวจะมีอยู่ทั้งหมด3คันนะครับขอแทรกรถเกี่ยวก่อนนิดนึงนะครับรถไถยังไม่หมดนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนนะครับโอ้เซลคือหาเอากว้างแท้เนาะอันนี้ <laughs> รู้ได้เลยว่าพูดแล้วลูกผู้ชมจะหลับอ่ะนะครับตัวนี้เป็นรถเกี่ยวคูโบต้า DC 70 G พัทคาบินตู้แอร์นะครับปรับราคาลงนะครับเหลือ679,000 บาทเนี่ยเขาต้องเว้าราคาหน่อยๆลูกค้าจะเฮ้ยแมนบ่เฮียว่าท่าน นะครับ679,000 บาทนะครับ679,000 บาทเด้อนะครับเช็คใหม่ปรับสภาพใหม่นะครับคันนี้นะครับเป็นรถปี63นะครับมาอีกหนึ่งคัน คูโบต้า DC 70 G พัทเดี๋ยว93เรากำลังจะเข้านะครับ DC 93กำลังจะเข้าตัวนี้519,000นะครับเฮียบอกเลยตัวนี้รถง่ามแห้งนะครับ 1,000 กว่าชั่วโมงนะครับ 1,700 ชั่วโมงนะครับแล้วก็อีกตัวนึง นะครับ408,000นะครับ408,000นะครับก็เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับมาชมกันต่อครับ ช่างยันรอแล้วนะครับช่างยันรอเราแล้วนะครับ กับ นิวฮอลแลนด์นะครับนิวฮอลแลนด์ TT 3.50 น้องไปไหนมาน้องยังไม่ได้ขายนะตัวนี้นะครับแต่ว่าน้องไปเช็ค ไปเก็บงานไปปรับสภาพนะเพราะเป็นซางยันใส่เสือคือจังซางยันนะครับช่างสีนะครับ TT 3.50 นะครับรถปี63เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับตัวนี้ได้พร้อมกับหางพวน CMT นะครับเอาไปที่ 470,000 นะครับไปเลย มาที่ยันมานะครับ EF 514T นะครับตัวนี้เป็นตัดสดนะครับราคาตัวนี้เป็นตัดสดที่ 319,000 นะครับได้อุปกรณ์2ชิ้นนะครับใบดันแล้วก็ผานนะครับระบบ9เกียร์เดินหน้า9เกียร์ถอยนะครับนี่เบิ้ลหน่อย 1,700 ชั่วโมงนะครับตัวนี้นะครับ1,700 ชั่วโมงไปเลย มาดูครับมาดูในโซนรถไถยันมากันก่อนนะครับ4คันนี้นะครับจะเป็นรถที่ผ่อนดาวได้นะครับ4คันนี้จะเป็นรถที่ผ่อนดาวได้นะครับ ตัวนี้คันแรกครับ ยันมานะครับ EF 514T นะครับนี่ ช่างกำลังสตาร์ทให้ชมกันอยู่นะครับ51แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ9เกียร์เดินหน้า9เกียร์ถอยหลังนะครับ9เกียร์เดินหน้า9เกียร์ถอยนะครับตัวนี้วางดาวเพียง 39,000 นะครับตัดสดนะครับตัดสดผมให้ที่ 303,000 นะครับถ้าราคาตัดสดให้ที่ 303,000 แบ่งออกได้เดี๋ยวเพิ่นจะเดินหน้าถอยหลังให้ อันนี้ 303,000 ตัดสดนะครับวางดาวที่ 39,000 ส่ง3ปีนะครับส่ง3ปีตกงวดปีละประมาณ90,000นะครับปีละประมาณ 90,000 นะครับรายละเอียดเราโทรคุยกันนะครับได้ด้านหน้าพร้อมกับหางบุกครับไปเลย เกียร์ ช่างบอกรถที่ร้านมีหลายรุ่นหลายคัน สับสนกับเรื่องเกียร์กับเรื่องระบบไอ้ไม้เดินหน้าถอยหลังซื่อๆ <coughs> จอดก่อนเจ้าจอดมองนั่นก่อนสนะ มาดูยันมา39แรงม้านะครับ เดินหน้ากับถอยหลังเฉยๆก็พอนะครับเดินหน้าถอยหลังโชว์เลยนะครับ ตัวนี้ วางดาวให้ไหนวางดาว 34,000นะครับทรง3 ปีนะครับรถปี62อุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังนะครับ โอ้ยรถกับคนคือผสมกันแท้นอนะครับนะครับตัดสดคันนี้ให้ที่ 310,000นะครับคันนี้ตัดสดอยู่ที่ 310,000นะครับมาดูผ่อนดาวอีกหนึ่งคันนะครับแต่น้องโดนจองตัวแล้วเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเงื่อนไข ลิสติ้งอนุมัติยังไงนะครับเดี๋ยวแจ้งให้ชมนะครับให้ฟังอีกครั้งหนึ่งคันนี้ได้3ชิ้นใบดันผานโรตารี่วางดาว 40,000นะครับผ่อน6 ปีนะครับมาเดินหน้าถอยหลังโชว์หน่อยF39 3T ครับ39แรงม้านะครับ3สูบ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อครับตัวนี้ สวยๆเลยนะครับ ถอยไปถอยไปนะครับ มาคันสุดท้ายครับคันสุดท้ายท้ายสุดนะครับ กับ YM 357นะครับYM 357ปี64วางดาว 49,000ผ่อนนานสูงสุด6 ปีครับตกงวดปีละเท่าไหร่นะเซล ตัวนี้ปีละ8ประมาณ 90,000นะครับประมาณนี้นะครับอ่ะเดินหน้าถอยหลังเลยลูกนะครับเดี๋ยวเรื่องปีนะครับเรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้นะครับสวยๆเลยนะครับ ใครที่อยากได้รถยันมาผ่อนดาวนะครับตัวนี้เราผ่อนดาวนะครับผ่อนดาวผ่านสินเชื่อของยันมาแคปิตอลเลยนะครับใครที่สนใจอยากได้รถผ่อนอยากได้รถดาวก็จะผ่อนได้เฉพาะยันมานะครับส่วน คูโบต้านะครับส่วนคูโบต้านะครับเราเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกส.ได้นะครับใครที่สนใจนะครับวันนี้ผมอัปเดตรถนะครับให้ชมทุกคันในร้านขับได้ทุกคันในร้านนะครับใครที่สนใจนะครับมีทั้งราคาเบานะครับราคาย่อมเยานะครับแล้วก็ราคาที่มันสูงนะครับก็ตามสภาพนะครับใครที่สนใจติดต่อสอบถามมานะครับณัฐแทรกเตอร์ครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ091-861-1191นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่063-313-0447นะครับขอบคุณครับ